สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกันนะคะกับคณิตศาสตร์ค่ะในบทที่3เรื่องการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวในหน้า112่งถึงหนึค่ะเมื่อเรียนแล้วนะคะเด็กๆจะต้องสามารถหาผลบวกและผลลบเกี่ยวกับความยาวที่กําหนดให้ได้ค่ะพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาว ข้อที่1เชือกสีแดงยาว2เมตร25เซนติเมตรเชือกสีฟ้ายาว3เมตร12เซนติเมตรนำเชือกสีแดงมาวางต่อกับเชือกสีฟ้าได้เชือกที่มีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่นำเชือกสองสีนี้มาวางต่อกันนะคะ,ะเพราะฉะนั้นน่าจะต้องเป็นโจทย์ปัญหาการอะไรเอ่ยการบวกใช่ไหมคะ,ะทีนี้เรามาดูการเขียนวิธีทำค่ะ เมื่อเด็กๆต้องเขียนด้วยตนเองนะคะถ้าไม่ได้เขียนในหนังสือแบบนี้จะต้องเขียนหน่วยไว้ข้างบนแบบนี้นะคะหน่วยเมตรกับเซนติเมตรค่ะทีนี้เชือกสีแดงเชือกสีแดงยาวเท่าไหร่คะ2เมตร25ซนติเมตรเชือกสีฟ้ายาวเท่าไหร่คะ3เมตร12เซนติเมตรได้เชือกที่มีความยาวทั้งหมดเราก็บวกกันได้เลยค่ะ นำหน่วยเซนติเมตรบวกกัน5บวก2ได้7 2บวก1ได้3 2บวกด้วย3ได้5ดังนั้นจึงได้เชือกที่มีความยาวทั้งหมด5เมตร37เซนติเมตรข้อนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ,ะเพราะเป็นการบวกธรรมดาไม่มีตัวทดเลยคะ่ะข้อ2ริบบิ้นสีแดงยาว23เมตร78เซนติเมตร ริบบิ้นสีฟ้ายาว3 5 9เซนติเมตรริบบิ้นสีแดงยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้าเท่าไรข้อนี้ส่วนที่โจทย์ถามก็คือสีแดงยาวกว่าสีฟ้าใช่ไหมคะ,ะดังนั้นข้อนี้จะเป็นการหาความต่างนำมาทำอะไรกันเอ่ยใครตอบได้เก่งมากนะคะนำมาลบกันค่ะแต่เราจะลบกันเลยยังไม่ได้ค่ะเพราะหน่วยต่างกันสีแดงมีหน่วยเป็นเมตร สีฟ้ามีหน่วยเป็นเซนติเมตรดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยของสีฟ้าให้เป็นเมตรค่ะ3 5 9เซนติเมตรทำให้เป็นเมตร100เซเมเท่ากับ1เมตรดังนั้น300เซนติเมตรก็คือ3เมตรนะคะ3เมตรกับอีก59เซนติเมตรทีนี้เราลบกันได้แล้วนะคะมาแสดงวิธีทำกันเลยค่ะริบบิ้นสีแดงยาว 23เมตร78เซนติเมตรริบบิ้นสีฟ้ายาว3เมตรใช่ไหมคะ59เซนติเมตรริบบิ้นสีแดงยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้าเท่าไรนะคะทีนี้78เนี่ย78เซนติเมตรมากกว่า59เซนติเมตรเราสามารถลบกันได้นะคะแต่8เนี่ยในหลักหน่วย8ลบด้วย9ไม่ได้คะ่ะต้องไปกระจายมานะคะ7ให้ไป1ก็เหลือห 8ได้มา1 0กลายเป็น18ค่ะ18ลบ9เหลือ9 6ลบด้วย5เหลือ1 3ลบ3ได้0 2ไม่มีตัวลบชักลงมาเลยค่ะ,ะดังนั้นริบบิ้นสีแดงยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้า20เมตร19เซนติเมตรค่ะหน้า113ค่ะ เขียนแสดงวิธีหาคำตอบข้อที่1 48เมตร23เซนติเมตรรวมกับ21เมตร97เซนติเมตรเท่ากับเท่าไรทีนี้คำว่ารวมหมายถึงบวกหรือลบเอย่ยใช้แล้วค่ะคำว่ารวมหมายถึงการบวกค่ะทีนี้เรามาเริ่มเขียนแสดงวิธีทำกันเลยนะคะมีหน่วยเป็นเมตรกับเซนติเมตรเขียนให้ตรงหน่วยนะคะ48เมตร23เซนติเมตร บวกกับ21่สิบเอ็ดมตรเกบเซนเมตรบวกกันได้เลยนะคะ3บวกด้วย7ได้เท่ากับ10ค่ะใส่0ทด1 2บวกได้9นะคะได้เท่ากับ11 11บวกตัวทด1เป็น12ค่ะ8บวกด้วย1ได้เ4บวกด้วได้6ทีนี้เราจะเห็นว่าหน่วยเซนติเมตรเนี่ยนะคะ ผลรวมเนี่ยมากกว่า100เซนติเมตรนะคะดังนั้นเราจะต้องทดไปที่หน่วยเมตรนะคะทดไป100เซนติเมตรหรือทดไป1เมตรนั่นเองนะคะทดมารวมกับหน่วยเป็นเมตรนะคะได้มา1เมตร69บวก1เป็นเท่าไหร่คะอ่ะก็เป็น70ใช่ไหมคะหรือ70เมตร ทีนี้ส่วนของเซนติเมตรให้ไปแล้วใช่ไหมคะให้ไป100 cm. แล้วตัวเองก็เหลือเท่าไรเอ่ยเหลือ20ซนติเมตรค่ะดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงเป็น70เมตรนะคะ20เซเมตรค่ะข้อที่2 23เมตรส9ซนติเมตรมากกว่า11เมตร98เซนเมตรอยู่เท่าไร คำว่ามากกว่าในข้อนี้นะคะหมายถึงการหาความต่างค่ะเราจึงนำมาลบกันนะคะทีนี้ให้เราดูจำนวนแรกนะคะ23เมตรมากกว่า11เมตรเพราะฉะนั้นเรานำ23เมตรมาเป็นตัวตั้งได้เลยนะคะ23เมตร19เซนติเมตรลบด้วย11เมตร98เซนติเมตร ในส่วนของตัวลบนะคะเด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้1เส้นด้วยทุกครั้งนะคะทีนี้พิจารณานะคะ19น้อยกว่า98ไม่สามารถลบได้ค่ะเราจึงต้องไปกระจายนะคะจากเมตรมาค่ะกระจายไปทีละ1เมตรหรือ100เซนติเมตรนั่นเองมีอยู่23เมตรกระจายไป1เมตรจึงเหลือ22เมตรค่ะ ส่วนเซนติเมตรได้รับมา1เมตรหรือ100ซนติเมตรค่ะ100ซนติเมตรบวกกับ19จึงกลายเป็น119ซนติเมตรทีนี้เพียงพอที่จะลบกันแล้วนะคะเราก็ลบได้เลยค่ะ9ลบ8ได้1ค่ะอะส่วนนี้11ไปเลยค่ะ11ลบด้วย9ก็เหลือ2ค่ะ2ลบด้วย1ก็เหลือ1 2ลบ1เหลือ1ค่ะ ส่วนของผลลัพธ์หรือผลลบตรงนี้ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะส่วนคําตอบนะคะ11เมตร2 1เซนติเมตรค่ะข้อที่3ค่ะ59เมตร28เซนติเมตรน้อยกว่า84เมตร72เซนติเมตรอยู่เท่าไรจากโจทย์ข้อนี้เด็กๆคิดว่าเป็นบวกหรือลบเอ่ยถามหาความต่างนะคะว่าน้อยกว่ากันอยู่เท่าไร ให้เรานำมาลบกันใช่ไหมคะแต่ให้เด็กๆดูค่ะที่จํานวนเมตรแรกก็คือ59เมตรมันน้อยกว่า84 m, ใช่ไหมคะดังนั้นเราจะนํา59 m, มาเป็นตัวตั้งไม่ได้ค่ะเราจะต้องนํา84เมตรมาเป็นตัวตั้งนะคะดังนั้นเราก็เขียน84เมตร72เซนติเมตรนะคะที่บรรทัดแรกเป็นตัวตั้งลบด้วย 59เมตร28เซนเมตรเด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้1เส้นนะคะทีนี้หน่วยเซนติเมตร72เซนเมตรมากกว่า28เซเมตรสามารถลบกันได้ใช่ไหมคะแต่สองลบด้วยไม่ได้ต้องไปกระจายมาค่ะอ่า7ให้ไป1 10ตัวเองก็เหลือ6ค่ะส่วน2ได้มา1กลายเป็น12ใช่ไหมคะ12ลบด้วย8เหลือ4 6ลบด้วย2ได้4อ่ทีนี้มาดูหน่วยเมตรค่ะ4ลบด้วย9ได้ไม่เอ่ยลบไม่ได้นะคะไปกระจายจากหลัก10ค่ะ,ะก็เหลือ7นะคะได้มา1 0กลายเป็น14ค่ะ14ลบด้วย9ได้เท่ากับ5ค่ะ7ลบด้วย5ได้2นะคะทีนี้เด็กๆก,ก็ขีดเส้นใต้2เส้นอ,อย่าลืมขีดนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ25เมตร44เซนติเมตรค่ะในหน้า114นะคะมีอยู่จำนวน2ข้อค่ะข้อ4และข้อ5คุณครูจะให้เด็กๆลองทำเองค่ะแต่เด็กๆจะต้องฟังคุณครูอธิบายให้จบก่อนนะคะข้อที่4 53เมตร79เซนติเมตรรวมกับ815เซนเมตรเท่ากับเท่าไรอ่ะ ทีนี้ข้อนี้เนี่ยคำว่ารวมหมายถึงอะไรเอย่ยหมายถึงการบวกใช่ไหมคะ,ะเพราะฉะนั้นหาผลบวกแต่หน่วยไม่เหมือนกันค่ะอันแรกเป็นหน่วยเมตรนะคะส่วนตรงนี้เป็นหน่วยเซนติเมตรเราจะต้องเปลี่ยนอะไรคะ815เซนติเมตรให้เป็นเมตรก่อนค่ะ,ะ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรดังนั้น800เซนติเมตรจึงเท่ากับ8เมตร8เมตรกับอีก15เซนติเมตรค่ะ อย่าลืมนะคะเมื่อนําไปเขียนจะต้องเขียน8เมตร15เซนติเมตรค่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะเขียนให้ตรงหน่วยขีดเส้นใต้1เส้นขีดเส้นใต้2เส้นตรงไหนดูให้ดีๆด,ด้วยนะคะแล้วตอบเป็นเลขไทยค่ะข้อที่5ค่ะ9เมตร13เซนติเมตรมากกว่า467เซนติเมตรอยู่เท่าไรข้อนี้นะคะคำว่ามากกว่า าหาความต่างจะต้องนําไปลบกันใช่ไหมเอ่ยนําไปลบนะคะแต่จะเห็นว่าหน่วยต่างกันเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนเราเปลี่ยนเซนติเมตรให้เป็นเมตรค่ะ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรดังนั้น400เซนติเมตรจึงเท่ากับ4เมตรค่ะ4เมตรกับอีก67เซนติเมตรเมื่อเราได้หน่วยเดียวกันแล้วเราก็สามารถลบกันได้แต่ หน่วยเซนติเมตรเนี่ยนะคะ13เซนติเมตรมีค่าน้อยกว่า67เซนติเมตรอ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะเราต้องกระจายจากอ่าเมตรมาทีละ100เซนติเมตรนะคะหรือเราจะดูจากตัวอย่างในหน้า113ข้อที่2ก็ได้ค่ะอ่ะแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้1เส้นอ่าแล้วก็2เส้นสำหรับ ผลลัพธ์ที่หาได้นะคะแล้วตอบเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆต้องทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะอย่าลืมนะคะว่าการบวกหรือการลบนะคะที่เป็นโจทย์แบบนี้จะต้องนะคะนำความยาวนะคะที่เป็นหน่วยเดียวกันมาบวกหรือลบกันค่ะทีนี้คุณครูก็ให้เด็กๆส่งงานเหมือนเช่นเคยนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ